สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนคลับมิตรรักแฟนหมอลำ กราบสวัสดี FC แฟนคลับหมอลำใจเกินร้อย ซอแอนอรดี แล้วก็เต้าน้องแฝดด้วยนะ
ค่ะ
มือนี้พี่น้องขา FC กรี๊ดสนั่น เพราะว่าเต้าแฝดได้ไปออกรายการดังระดับประเทศเป็นครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ
ร่วมเฟรมกับคุณพ่อคุณแม่นะสาวกุ๊กคือวันนี้ปลื้มปิติเป็นอย่างมากเนาะเพราะลูกสาวสุดน่ารักหัวแก้วหัวแหวนของคุณบอยศิริชัยแล้วก็คุณแอนอรดี
ใช่แล้ว ค่ะ
ไปให้สัมภาษณ์สดๆกับรายการคุยแซบโชว์วันนี้ค่ะพี่น้องขา
ใช่ ค่ะ
ใหม่ๆสดๆเลย ประเด็นอะไรบ้างนั้นสาวกุ๊ก
อืมก็นักข่าวเริ่มถามตั้งแต
พิธีก่ร
พิธีกรเริ่มถามตั้งแต่เริ่มต้นไปรับน้องได้ยังไงทุกคนก็คงได้ติดตามบอสบอยซอแอนแล้วเนาะก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องบุญสัมพันธ์กับน้องเนาะ
จ้ะ ใช
เอ่อตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็มีประเด็นว่าพ่อแม่น้องจะไม่มาทวงคืนเหรออะไรประมาณนี้
อ่ะ ใช่ พิธีกรก็ถามว่า
อืม
คือแบบคือตาแฝดน่ารักฉลาดแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
คือกลัวสักวันหนึ่งคุณพ่อคุณแม่เขาอ่ะจะมาทวงลูกคืนไหมคุณบอยศิริชัยก็ได้ตอบไปว่าคือคุณพ่อคุณแม่เขาอ่ะน่ารัก
อืม ค่ะ
แล้วเขายินดีมากๆที่เด็กทั้งสองคนเนี่ยมาอยู่กับคุณบอยแล้วก็คุณแอนแล้วเขาก็มีความสุขมากๆเลยที่เห็นเด็กทั้งสองคนตอนนี้มีความสุข
ค่ะ ใช่
ตัวเขาเองก็ดูลูกทุกวันเห็นลูกทุกวันผ่านสื่อโซเชียลอยู่แล้ว
ใช่ เต้าแฝดเพชรพลอยถือได้ว่าเป็นลูกศิลปินตัวน้อยๆที่
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะแฟนคลับจับตามองทั้งประเทศเลยไม่ว่าจะไปไหนมีแต่คนเอ็นดูรักใคร่ด้วยความเอ็นเอยด้วยความน่ารักของน้องเนาะด้วยความน่ารักของน้องด้วยการบุคลิกชอบสนุกชอบเต้นสนุกสนานชอบเต้นชอบทำอะไรที่
อืม อืม จ้ะ สนุกสนาน
เหมือนเด็กมีความสามารถเนาะ
ขึ้นเวทีก็ไปโบกไม้โบกมือ
เออ อื มไม่อาย
รับทิปหน้าเวทีก็กราบสวัสดี
ใช
คือ่ พ่อพ่อแม่แม่ก็มีการสอนแหละ แต่ว่าเด็กอ่ะอายุเท่านี้แต่จำอ่ะเก่งนะ
จำ
เก่งนะจำแล้วเก่งด้วยนะคะคือ
อืม ใช่แล้
คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยเรื่องเอกสารเนี่ยตอนนี้ก็คือจัดการเรียบร้อยแล้วเป็นลูกของบอยบอยศิริชัยก็และก็คุณแอนอย่างโดยชอบธรรมไปแล้วเรียบร้อย
ว ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้ว่าเขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์อย่างที่ว่าเนาะไม่ได้เป็นลูกที่เขาตั้งท้องแล้วคลอดออกมาเอง
บุญสัมพันธ์ อืม
แต่ความรักที่มีให้เด็กทั้งสองคนนี้คือมันล้
ล้นรักมาก
นมากใช่จนคุณแอนกับคุณบอยเนี่ยได้พูดในรายการด้วยนะว่าแต่ก่อนเนี่ยอยู่กันสองคน
อืม
บ้านหลังนี้อยู่แค่คุณบอยศิริชัยแล้วก็คุณแอนอรดีต่างคนต่างมีงาน
อืม
ไปทำงานแยกย้ายไปทำงาน
ใช่
แล้วก็มีบางวันที่กลับมาเจอกันแต่เมื่อมีเต้าแฝด
อืม
เนาะพี่น้องคะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้คือบ้านนี้มันมีสีสันมากขึ้น
ค่ะ สีสัน
มีกิจกรรมร่วมกันมากขึ้น่
มีความสุข ใช
ทำให้ผัวเมียหรือว่าคู่รักนะคะแอนบอยเนี่ยเขาคุยกันแล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันระหว่างพ่อแม่ลูกแล้วก็สามีภรรยามากขึ้นด้วย
อืม ใช่ ใช่ แล้วคุณยายก็ดูแลหลานเต้าแฝดได้ดีมากๆ เออ จนได้อันไร่นาที่นาเพิ่นจนได้ให้คนเฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดหน้า
เออบ่ได้เฮ็ดนาเลย
เออ
พอเอาเวลามาเลี้ยงหลานค่ะพี่น้องเพิ่นก็ฮักก็เอ็นดู
อืม
แล้วคุณยายก็บอกว่า
อืม
โอ๊ยเหมือนแอนอรดีตอนเด็กมากๆเลย
อืมอืม
เออ ทั้งแล้วก็พิธีกรก็ถามด้วยว่าน้องสองคนมีใครแบบว่านิสัยเหมือนพ่อเหมือนแม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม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 ก็บอกว่าน้องเพชรไหมที่เหมือนคุณพ่อเออขี้เศร้าเหรอ
นั่นแหละ เออ มักนอนประมาณนี้อืม
ขี้เศร้ามักนอนเหมือนคุณพ่อกินเก่ง
ใช
กินเก่งขี้เศร้าเหมือนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ entertain FC แฟนคลับหน้าเวทีได้ดีแล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามด้วยนะคะพี่น้องคะที่พิธีกรถาม
่ ค่ะ อ่า ค่ะ อืม อืม ถึงเรื่องดราม่าใช่ไหม
คือ ว่า เดี๋ยวเรื่องนั้นมาแป๊บหนึ่งก็คือเรื่องว่า
อืม
อนาคตเด็กทั้งสองคนนี้จะเจริญรอยตามคุณพ่อคุณแม่ไหม
อืม อื ม
เพราะว่าคุณพ่อก็เป็นศิลปิน
ค่ะ
คุณแม่ก็เป็นศิลปิน
ค่ะ
ซึ่งคุณบอยศิริชัยกับคุณเอ็นก็บอกว่าก็แล้วแต่เขาแต่พอดูแววเขาตั้งแต่ตอนเนี้ยแววมันออก
มาค่ะ ออกเลยค่ะ
แววมันออก
ต้องเดินใช่ สาวไอซ์ต้องเดินตามคุณพ่อคุณแม่แน่ๆเออ
อืมอืมเราก็มั่นใจอย่างนั้นแหละเนาะเออ
มั่นใจ ลูกศิลปินยังไงก็ต้องเดินตามพ่อแม่พ่อเห็นพ่อแม่ออกงานทุกวันแล้วก็น้องก็เวลามีโอกาสคุณยายก็ได้พาน้องไปด้วยเนาะไปเดิน่สายกับคุณพ่อคุณแม่
อืม วันอืม ใช
แต่ก็ไม่ได้ไปบ่อย
อืม
เพราะว่าเด็กก็ยังเด็กอยู่เนาะ
จ้ะ ใช
อื่ ม
และหนึ่งคำถามที่ทางด้านพิธีกรอย่างคุณพุทธดีเจพุทธเนาะได้ถามก็คือเรื่องของดราม่าที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา
จ้ะ อื ม
ซึ่งเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงมาก
ร้อน
ร้อนระอุในโลกออนไลน์
ร้อนระอุ ใช่
วงการหมอลำ
มันก็แค่ผ่านไปไม่กี่วันเองเนาะ แต่คนก็ยังพูดไม่เออ
จ้ะ พูดถึง
พูดถึงไม่จบ ก็ยังแบบ เออ นี่เหรอ บางคนก็ดราม่าถึงบอสบอย นี่เหรอภาวะผู้นำอะไรอย่างเงี้ย สติแตก
อืม
เออ พูดแบบไม่เพราะอะไรประมาณนี้
อืม อืม
แต่เชื่อว่าถ้าใครเจอปัญหาเจอดราม่าเหมือนบอสบอย ก็จะรู้สึกเองค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเออ
อืม อืม ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือบอสบอยก็ได้เล่าในรายการเนาะว่าวันนั้นเนี่ยตนเองก็กำลังทำการแสดงอยู่ซึ่งวันนั้นทำการแสดงร่วมกับซอแอนด้วยตอนนั้นกำลังจะขึ้นเวทีแล้วมีคนรู้จักส่งคลิปมาให้ดู
อืม ค่ะ ค่ะ
บอกว่าเนี่ยมีผู้หญิงคนนึงกำลังด่าบอสอยู่นะ
อืม
บอสก็รีบไปทำการแสดงก่อนดูแล้วล่ะแต่รู้สึกว่าไม่โอเคแล้วที่มาด่าเราแบบนี้พอลงจากเวทีก็เข้ามาดูไลฟ์แล้วก็ค้นหา
อืม อืม
เพจผู้หญิงคนนี้แล้วก็เข้าไปดูในไลฟ์แล้วขอเข้าไปเคลียร์กลางไลฟ์
อืม อื ม
ซึ่ง ด้วยความว่าสมเหตุสมผลเกิดอะไรขึ้นถึงมาด่าเขา เขาไปทำอะไรให้เข้าใจผิดตรงไหนจะได้ชี้แจงจะได้เคลียร์กันแต่เขาก็ไม่ได้รับไลฟ์กับให้บอสบอยทีนี้พอคุณแอนลงมาคุณแอนฟังคุณแอนก็รู้สึกไม่โอเคเหมือนกันเลยขอตั้งกล้องไลฟ์ผ่านช่องของคุณแอนเพื่อให้แฟนคลับได้เห็นพร้อมๆกัน
อืม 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 ได้ผ่าน แอน ใช่
อืม
ใช่ค่ะแต่ถือว่าซ้อแอนก็ใจเย็นอยู่นะเพราะว่าซ้อแอนเป็นคนที่พยายามห้ามบอสบอยไม่ให้ไม่ให้โกรธไม่ให้โมโหอยากจะอธิบายอยากจะออกมาพูด
จ้ะ อืมอืมอืม
จนแบบได้ขออโหสิกรรมในไลฟ์ด้วยก็คือไม่เอาอะไร
อ่า
ความต่อไป
อีกเลยอืม
แล้วอีกวันหนึ่งหรือว่าอยู่ในช่วงวันนั้นหรือเปล่าวะสาวคนนั้นมาดามฝรั่งก็ได้ออกมาขอโทษ
วันนั้นเลย รีบออกมาขอโทษในวันนั้นเลย
ออกมาโพสต์ขอโทษแต่อีกวันหนึ่งใช่ไหมก็ออกมาอัดคลิปขอโทษเพราะทำให้ทางบอสบอยนี่ก็คือเดือดเกิน
คลิปขอโทษจ้ะ เดือด
แล้วพาดพิงโดยที่ไม่มีเหตุมีผลเหมือนการใส่ร้ายอะไรประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
ซึ่ง ผล อืมซึ่งบอสบอยบอกว่าเดินไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็ถาม
อืม อืมถามเลย
ว่าอุ้ยเดือดเลยเหรอขนาดนั้นคือไม่เห็นมุมนี้
เออเออ ไม่เคยเห็นบอสบอยในมุมนี้
ไม่เคยเห็นโมเมนต์นี้ของบอสบอยเลย
เออ
เขาบอกว่าเป็นแบบคนที่แบบพูดจาเพราะเป็นผู้นำเป็นผู้บริหาร
อืม อืม
คุณผู้บริหารในวงการหลายๆคนก็ยังตกใจแต่เขาก็คือเออโอเคเราก็รู้สึกสิ่งที่เราทำไปหรือว่าพูดแรงเกินไป
อืม อืมอืมอืม
เนาะแต่ว่าเขาก็คืออย่างที่ว่าแหละลามปามพ่อแม่
ใช่
อืม
ประมาณนั้นค่ะพี่น้อง
อืม
ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มๆคลิปสัมภาษณ์เต็มๆเนาะ
จ้ะ
ก็ไปดูได้ที่ช่องวันเพจช่องวันนี่ค่ะ
จ้ะ
ในรายการคุยแซ่บโชว์นะคะ
อื
ก็จะรู้เรื่องเลยว่าอ่ะตอบประเด็นไหนบ้างสำหรับใครที่ไม่ได้ดูสดเนาะ
ม จ้ะ จ้ะไปย้อนดูเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณบอยศิริชัยแล้วก็คุณแอนอรีต้าวเพชรต้าวพลอยด้วยค่ะพี่น้อง
เออ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
จ้ะคือบอกเลยว่าในรายการเนี่ยทั้งดีเจพุทธแล้วก็
อืม
คุณ ลืมชื่อแกชื่ออะไรนะ
ธัญญาเล่เหรอ
คุณธัญเลศเขาเอ็นดูน้องเพชรน้องพลอยความน่ารักมากพี่น้องคะเอ็นดูความฉลาดความน่ารักความน่ารักของน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยคุณธัญเลศเอาขนมให้
อ่า อืม อืม อืม
พอได้ขนมเสร็จบ๊ายบายไปก่อนนะ
อืม
ไม่กลัวใคร
ใช
กล้าเข้าหาผู้คน
่ ใช่
อ่ะพี่น้อง
นี่แหละอนาคตศิลปินกล้าแสดงออกไม่กลัวใคร
แมน จ้ะ
แล้ว มีรอยยิ้มที่สดใส แล้วก็ฝากผลงานด้วยค่ะงานวันนี้ของคุณแอนอรดีได้โพสต์ว่า
จ้ะ
วันนี้มี2งานนะรายการคุยแซ่บโชว์ก็ผ่านไปแล้วและก็จะมีงานที่เทศกาลงานประจำปีนมัสการปิดทองขอพรที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเวลา
จ้ะ อ่า
22 นาฬิกาถึงเที่ยงคืนค่ะพี่น้อง
อืม จ้ะผู้ใดอยู่ไกลก็ไปให้กำลังใจคุณแอนอรดีกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ